ลูกอมอยู่โนนคูณพ่อลืม
ลินมานี่แล้ว ออมานี่แล้ว
ไปไหนไปไหนแม่ค้าไปไหน
ไปไหน
ไปไหน
แม่ค้าเสื้อแดงเหรอ เสื้อแดงกับเสื้อขาว
โอ้ย
มาเที่ยวไหนเนี่ยเที่ยวหนองกอยเหรอนี่ ทะเลหนองกอยมีแต่หญ้านะ แต่เบื้องในอันนี้มันคือจะเป็นผืนดินเลย อยู่ได้ใดมันหนองแต่ว่าหญ้าคุ้มหมด คุณก็สูบน้ำใส่เขา
ยานี่มันนั่นน่ะเหรอหากมันสิยาวหอดดินเลยเลย เหรอ
โมโหแล้ว
หากมันร้อยน่ะ
แบบร้อยวะ
ไปหลับไม่ใหญ่ไปหลับ
ไปใส่
ไปใส่ชุดไม่ใหญ่หน่อยก็
ไปใส่
มาออแม่ออให้มาบอกหยามามันคันมา ออมานี่เรา
คิดไม่ได้ใส่
ออมานี่เราแม่เก็บบอกให้มา
เก็บอย่างครับเก็บบางอย่างวะ เอาทำอะไร
นั่นมาหมองหันก็ไปเฮ็ดให้มันสะอาดแม่ลูกย่างว่าซะ ลูกคนป่วยอันนี้เครื่องตัดหญ้า ถากขาวเนี่ย ลูกย่างตลอด มา
มันก็
ยายลินยายลินไปไหนคะ
นางเฟียหญ้าตัวนี้ก็คันไข่แล้ว
ยายลินไปไหนคะมาแม่เก็บบอกให้มา คันเหรอ
ไปไหน ลิน ไปไหน ยังไงไปใส่ ป้าไปใส่ล่ะ ไปใส่ ขี่ไปใส่ ไปใส่ ขี่ไปใส่ มาขึ้นรถมาขึ้นรถกลับบ้านแล้ว ขึ้นรถ จ้ะ มา ขึ้นรถเร็ว มา ถือกระเป๋ามาด้วย ถือกระเป๋าแม่มาด้วย เอาใส่ เอาใส่ เออวางลงโอเคมา มาเอ เย่ ไปถือ กลับ ไปให้แม่หน่อยให้แม่ ถือไป ถือไปถือไป
มา โอ้ยเฮียเฮีย ถือดีๆถือดี ไปหล่นหมดแล้วหล่นหมดแล้วไป ขอบคุณค่ะ
เข้ามา
ขอบคุณค่ะ
เข้าไป
ได้เขาขับดิ ขาอ่อน ไม่รับไม่รับลูกวันนี้ไม่รับลูก
ไปขึ้นรถกลับบ้าน ไปสองสาวเร็ว
สองสาวลูกสาว ถ่ายรูปน้ำแน่
มาสองหนุ่มมาเร็ว สองสาวกับหนึ่งหนุ่ม
เขาเรียนเหมือนกัน
พี่ยังหาทองคำบ่ พ่อบอทองคำ
ขอไงขอ
หาอะไรคะ หาอะไรว้ายไงหลัง หาอะไร หาหินบ่หินผุด หินโผล่ ว้ายเอาขึ้นได้ไหม